ในวันนี้ถ้าคุณกำลังเริ่มต้นที่จะเข้ามาทำออนไลน์ แล้วคุณกำลังเริ่มต้นที่จะทำคลิป คุณจะลงคลิป คุณควรจะทำยังไง ครูติ๊กมีข้อแนะนำนะคะ ให้คุณโฟกัสไปที่แพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งก่อน ให้คุณเริ่มทำไปก่อน อันใดก็ได้ อันใดอันหนึ่ง ถ้าคุณจะทำใน Facebook คุณทำ Reel คุณก็ทำ Reel ไปก่อน ในตอนเริ่มแรกนะคะ ให้เราทำตรงนั้นให้เก่งก่อน หรือว่าคุณจะไปเล่นใน TikTok ก่อน คุณก็ไปทำใน TikTok ก่อน เพื่อที่ว่าให้คนรู้จักเรา สร้างตัวตนให้คนรู้จักเราก่อนนะคะ โฟกัสที่อันใดอันหนึ่งก่อน อย่าทำหลายๆ อันพร้อมกันในเวลาเดียวกัน ครูติ๊กเคยทำมาแล้ว แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันเหนื่อย มันจะทำให้เรารู้สึกว่าสับสน มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราพะวงว่า อันนั้นเรายังไม่ได้ทำ อันนี้เรายังไม่ได้ลง คลิปเราก็ยังไม่ได้ทำ อันนั้นเราก็ต้องทำ รูปเราก็ต้องทำ คำคมเราก็ต้องทำ มันจะทำให้เราแบบสับสนอ่ะ มันจะทำให้เรารู้สึกท้อไปเลยอ่ะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณกำลังเริ่มเข้ามาทำนะคะ ครูติ๊กแนะนำให้อันใดอันหนึ่งก่อน เลือกไปเลย เจาะจงไปเลย แล้วก็ค่อยๆ ถ้าเราเก่งตรงนั้นแล้ว เราก็ค่อยๆ เริ่มต่อไปอันที่สอง ต่อไปอันที่สาม มันจะทำให้เรามีสมาธิ มันจะทำให้เราเอ่อไม่รู้สึกล้า ไม่รู้สึกเหนื่อยนะคะ มันจะทำให้เรามีมีกำลังใจที่จะทำอะไรให้มันเอ่อเพิ่มมากขึ้น เหมือนกับว่าเอ้ยอุ้ยวันนี้เราทำอันนี้สำเร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็ทำอันต่อไปออกอันต่อไป อุ้ยคนชอบ เราก็ทำอันต่อไป เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าเพิ่งไปทำหลายๆแพลตฟอร์มในเวลาเดียวกัน ให้โฟกัสที่อันใดอันหนึ่งก่อน เข้าใจนะคะ โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์แก่คุณ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพจครูติ๊กด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ